กราบสวัสดีพ่อพี่น้องครับผม วันนี้มาต่อนกไปครับ ใส่บางหนึ่งนี่ ท่านได้รู้เรื่องครับ ขึ้นไปร้านขายของเมื่อเช้าครับ ติดแล้ว เอาเดี๋ยวผมใส่ไว้เทิงแทงน้ำเดี๋ยวผมจะขึ้นไปก่อนครับเดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกเที่ยหนึงครับ โอ้ ครับผม เรียบร้อย จะเป็นเสียงเลย ตัวใหญ่ครับ โอ้ งามครับบักเนี่ย มากับเจ้าสามกุ๊กหอยครับ จัดแล้วครับผม คันบ่พลาดบักนี้คือโตเสียงใหญ่ที่ว่าผมเล็งไว้ครับ จะเข้ามายามใดครับผม แต่ว่าปกติยามมื้อเช้ามันสิมาหลังคาเนี่ยครับ มาขันอยู่ซุเช้า มาแล้วก็ได้ยินเสียงคูอยู่ไกลบ่พลาดนะว่ะ <laughs> ว่าสิเฮ็ดคลิปดีๆก็บ่ได้เฮ็ดครับผมโอ้เดี๋ยวผมปลดกันแล้วจะมาถ่ายให้เบิ่งครับสามกุ๊กหอยเดี๋ยวผมใส่ทิ้งไว้อีกครับผมถ้าเบิ่งคอนแรงโอ้ยครับใหญ่เลยนกตัวนี้ผมว่ามันนกเฒ่าเก่ากึกครับเนี่ยนกแดงครับเบิ่งตีน เห็นบ่ครับโอ้งามครับงามตัวนี้ใหญ่เลยมึงหูดังบ่ฮู้ว่าเสียงใหญ่บ่โอ้ลงไหนล่ะผมพู้นน่ะ <laughs> ว่าสิเฮ็ดคลิปยาวๆก็บ่ได้เฮ็ดครับผมไปลงคลิปสั้นๆซ้ำก็เรียบร้อยครับผมเฉลยแทงน้ำนะครับ ของเจ้าสามกุ๊กหอยครับ ตอนแรกตีเป็นนกแม่เดี๋ยวนี้บ่แม่นแล้วนะครับ ตอนนี้บ่ขายแล้วครับ <laughs> บ่มีนกเล่นตัวนั้นก็ตายไปแล้วอ่ะผมเอานกไปเก็บกันครับนิ้วมันบวมตัวนี้นิ้วนี่โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวว่าสิไปบ้านเซียนมุกกับบ่ได้ครับ ติดโควิด โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไปแล้วครับผมโอเค